สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ ก็วันนี้ก็ มีนี่มาให้พวกเราชมครับ เป็นอะโวคาโดนะครับ สุกแล้วครับ ผมเอามาบ่มไว้ในตู้กับข้าวนะครับ ที่ห้องครัว ก็ใช้เวลาบ่มประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆครับ จากลูกเขียวๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือลูกที่ยังไม่ ผ่าออกนะครับ ถ้ามันยังไม่สุกมันก็จะเป็นสีเขียวครับ อันนี้คือลูกที่สุกแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดครับ เมล็ดอันนี้เป็นพันธุ์ฮัทนะครับ ฮัทครับ ที่สวนผมจะมีพันธุ์นี้เยอะที่สุดครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่ เดี๋ยวผมจะมาชิมรสชาตินะครับ นี่ครับลักษณะเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวแกะเมล็ดให้ดูก่อนนะครับ อะโวคาโดอิสราเอลครับ ปลูก นี่ครับ ก็มีหลายๆคนแนะนำมาวิธีการกินมีหลายรูปแบบนะครับ โอ้ นะครับ แกะออกมาแล้ว อันนี้เมล็ดครับ เมล็ดให้ดูยังไงเนี่ย ลักษณะคล้ายๆเหมือนเมล็ดขนุนเลยครับ เหมือนเมล็ดขนุนบ้านเรานะ แต่จะลูกใหญ่ใหญ่กว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเอาไป นึ่งหรือเอาไปต้มทานได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับเมล็ดอะโวคาโดจะวางไว้ตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อครับ ผ่าครึ่งมาแล้วนะ อันนี้ทานเพียวๆนะครับ ไม่มีผสมกับอะไรเลย เพราะว่ามีหลายคนแนะนำมาว่า ทานกับน้ำผึ้งก็อร่อย แล้วก็ทานกับน้ำตาลก็อร่อยครับ น้ำตาลน้ำผึ้ง แล้วก็นมข้น นะครับ พี่บอยทานนมข้น นมข้น นม เขาเรียกอะไร นมข้นอะ ที่มันหวานๆอะเหนียวๆอะที่เขาจะผสมกับเฮลูบอยอะทานนะครับ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ นี่ครับ ตักออกมา อร่อยครับ รสชาติมันจะออกมันๆนะ มันๆนะครับ นี่ครับ เนื้อ อร่อย หอมเลยครับ หอมเลยนะครับ บางคนเขาก็ทานตอนเช้ากับกาแฟนะ เขาบอกว่าอะโวคาโดเนี่ย พี่เมื่อวานนี้เขาแนะนำมาว่าถ้าเกิด เราสามารถทานได้วันละลูกหรือครึ่งลูกเนี่ย ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ย มันจะสามารถช่วยให้ลดความอ้วนด้วย พูดง่ายๆคือว่ามันจะเขาเรียกมีอะไร ไขมันน้อยเนาะ แล้วก็ลดความอ้วนนะครับ แล้วก็ทำไม่ค่อยให้หิวข้าวนะครับ เนี่ยมีประโยชน์มากเลย แต่ทีเนี้ยเพื่อนผมแนะนำมาว่า ไอ้ที่สุกแบบเนี้ย แบบนี้นะครับ กับที่สุกที่ต้นอ่ะ ไอ้ที่เวลาที่สุกที่ต้นอ่ะจะอร่อยกว่า เนื้อมันจะแน่นกว่า แต่มันสุกนะ แต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่า เพื่อนเดี่ยวนะครับ หรือว่าสุเรียเนี่ยที่ถ่ายคลิปกับผมบ่อยๆอ่ะที่ผมถ่ายคลิปเขาอ่ะ ที่อยู่ฟาร์มไก่ครับเขาบอกว่าที่สุกติดกับต้นอ่ะ ที่สุกคาต้นอ่ะพูดง่ายๆเลย เนื้อจะเหนียวแน่นอร่อยกว่าครับ เขาบอกนะ อันนี้เป็นเอามาบ่มที่นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่สวนของผมเนี่ย ส่งอะโวคาโดออกไปขายเนี่ย เป็นแบบผลดิบหรือว่าแปรรูปแปรสภาพนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าส่งไปที่สหรัฐอเมริกา นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่งขายทุกวัน เก็บขายทุกวันครับ ตลอดเกือบทั้งปีเลย มีหลายสายพันธุ์น้ำสลับกัน ช่วงนี้ก็จะเก็บพันธุ์นี้อยู่ ช่วงนี้เก็บพันธุ์นี้อยู่นะครับ ทานกับไอติมก็อร่อยนะ ไอติมที่เป็นกระปุกอ่ะ เอามาผสมกับอะโวคาโดทานอร่อยมากเลยนะครับ น้ำตาลน้ำผึ้ง แต่ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่ให้มีรสหวานนิดเดียวพอ นมข้นอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนก็เอาไปทำเป็นอันนี้ไอ้อีกอันนึง เขาแนะนำมา ตอนนี้มีคนทำขายอยู่ สลัด เอาไปทำเป็นชิ้นที่มันเอาแบบมันที่มันไม่สุกมากอะ่ะ เอาไปชิ้นทานกับสลัดครับ เขาบอกพี่เขาบอกอร่อย ส่วนมากผู้หญิงจะชอบทานกันนะ มีประโยชน์เยอะมากเลยครับอะโวคาโด นี่ครับ แต่ผมก็ ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ต่อไปเดี๋ยวจะพยายามทานนะครับ เพื่อที่จะ ลดความอ้วนหน่อย เพราะว่าตอนนี้อ้วนมากแล้ว ก็จะพยายามทานให้ได้สักวันละครึ่งลูกแล้วก็ปรับไปเป็นลูกหนึ่งครับ นี่ครับอะโวคาโด เดี๋ยว ถ้ามีพันธุ์อื่นๆมาอีกผมก็จะ มารีวิวให้พวกเราได้รับชมนะครับ ดูครับลักษณะเนื้อ อันนี้เปลือกหนานิดนึงนะ เปลือกหนานิดนึงครับ นะครับ อะโวคาโด อิสราเอล ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจทัพอิสราเอลด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีพันธุ์นั่นน่ะ พันธุ์ใหม่ๆ แปลกๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ